สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ JeedJaa Channel นะคะ วันนี้นะคะส้มจะชวนเพื่อนๆทุกคนมาทำขนมที่แบบว่า นี่น่ารักมากๆ สีสวยมากๆอ่าสีชมพูนะคะนั่นก็คือเรียกว่าขนมนูกัตนั่นเองนะคะ หรือว่าตังเมไต้หวัน นี่ เห็นไหม นะคะ วันนี้ส้มทำรสสตรอเบอรี่นะคะ ซึ่ง เราก็ทำได้หลายๆรสเลยนะคะ แต่วันนี้ทำรสสตรอเบอรี่ให้ดูกันก่อนเนาะ เดี๋ยววันหลังก็จะทำรสชาติอื่นๆให้ดูกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาชิมกันก่อน มีความหนึบหนับมากเลยทุกคน ต้องลองนะคะ ต้องลอง อืมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เราไปทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะตั้งกระทะค่ะ ไฟอ่อนนะคะ เราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ พอเนยละลายแล้วนะคะ เราใส่มาร์ชเมลโล่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดนะคะให้ละลายจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะนานหน่อยนะคะ เพราะว่ามาร์ชเมลโล่เนี่ยก็จะค่อยๆละลายนะคะ เป็นเนื้อเดียวกัน คนไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ตอนนี้มาร์ชเมลโล่เริ่มละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่สตรอเบอรี่อบแห้งค่ะ ใส่บิสกิต ผัดไปค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมผงนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ โอเคค่ะ พอเราได้ ตังเมเป็นยืดๆแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดเตานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปอัดลงพิมพ์กันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตังเมที่เราได้นะคะ มาใส่ใน พิมพ์เลยค่ะ เราก็จะอัดให้แน่นนะคะ อัดลงไป เดี๋ยวเราอัดไว้ให้แน่นเลยนะคะ แล้ว เดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้พักไว้ให้เซตตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ นูกัตของเรานะคะ เซตตัวแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะออกมาตัดกันนะคะ อ่า เดี๋ยว เตรียมเขียงก่อน ยกออกมาเลย